มาครับทุกคนเมนูกุ้งลายเสือในตำนานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดในตำนานเช่นเดียวกันครับทุกคนไม่ได้ปั่นสูตรนี้มานานแล้ว สูตรไหนเหรอ สูตรไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ น่ากินไหมล่ะครับทุกคน ทุกคนดูกี้กินกุ้งลายเสือมากี่ปีแล้วครับ ทุกคนอันนี้คือดองน้ำปลามาเรียบร้อยแล้วนะครับ อืม ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าสดมากครับทุกคน ได้มาจากตลาดแม่กลองวันนี้ วันนี้กลับมาปั่นสูตรเดิมครับทุกคนสูตรในตำนานของพวกเรานะครับ ไปกันครับ อืม อืม นี่แหละกุ้งลายเสือโดยแท้ เนื้อแน่น อืม อืม ดองน้ำปลามาแซ่บมาก อืม อืม ลองกินคู่กับอะโวคาโดดู ช่วยลดเผ็ด อืม มันเข้ากันนะเนี่ย จิ้มซีฟู้ด อืม อร่อย เหมือนกินแซลมอนจิ้มซีฟู้ดเลยอ่ะ อืม ดี จริงๆต้องขอบคุณกุ้งลายเสือกับแก้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนี้นะที่ทำให้กี้ได้รู้จักกับทุกคนนะครับทุกคน ให้ทายว่ากี่ปีแล้วที่เราอยู่ด้วยกันมานะครับทุกคน โอ้โห กุ้งใสๆเด้งๆเลยครับ อืม ดองน้ำปลานะครับ มันจะแบบเนื้อจะหนุบๆ ล้างทำความสะอาดให้ดี อืม อืม เนื้อกุ้งอร่อยมาก มันเด้ง ไซส์เนี้ยกำลังพอดีทานครับ จริงๆอ่ะอยากได้ตัวใหญ่ไซส์ประมาณแบบ สามตัวโลสี่ตัวโลเดี๋ยวนี้หายากครับหรือมีแต่มันไม่สดทุกคนมันไม่สามารถเอามากินแบบ ดองน้ำปลาได้อ่ะ อันนี้ได้มาจากตลาดแม่กลอง มีอยู่เจ้าเดียวอืมที่มีกุ้งลายเสือ แล้วเป็นเจ้าเดียวที่แบบหัวแน่นแบบนี้เลยทุกคน คือ ดีสดมากอันนี้กี้ก็เลยก้าวมากินสดไม่งั้นน่ะช่วงหนึ่งกี้แบบไม่ได้กินกุ้งลายเสือมาเกือบปีแล้วนะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่ากินประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคือนานแล้วอ่ะแต่ว่า ไปเจอมาให้มัน ให้มันอะไรอะ ให้มันดีก็ต้องแบบให้มันดูสดหน่อยครับไม่ใช่แบบโอ้โหหัวดำหัวจะหลุดหมดแล้วอย่างเงี้ยกี้ก็ไม่เอาไม่เอามากินกับทุกคนนะมันไม่สดอ่ะมันกิน กินแบบดองน้ำปลาไม่ได้อ่ะ แต่อันนี้ดูดิกุ้งแบบ อือหือ อืม จริงๆกินกับอะโวคาโดอร่อยมาก อืม นี่นะ อะโวคาโด ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม มันจะมันๆเหมือนกินไข่แดงอ่ะ จิบจิบไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ อู้น้ำจิ้มเผ็ดอยู่นะทุกคนอืม แต่ว่ามันแซ่บมาก กุ้งลายเสือ หัวเขาแน่นจริงนะถ้าเกิดสดๆนี่คือมันจะแน่นมากทุกคน อื อืม กินเป็นเหมือนเครื่องเคียง อร่อยจริง มันจะเหมือนกินอะไรอ่ะ มันเข้ากันนะทุกคนอืม มันช่วยตัดตัดเลี่ยน ก็ตัดได้นะ อืม อืม ทุกคนเคยกินกุ้งจิ้มไข่แดงดองไหมล่ะอืม นั่นแหละ เหมือน เหมือนไข่แดงดองอ่ะ ไม่น่าเชื่อว่า กี้ขาดการกินกุ้งลายเสือมานะ ปีหนึ่ง จริงๆทุกคนปีหนึ่งเต็มๆอืม จนมีคนทวงแล้วทวงอีก นี่แหละเหตุผลคือ ถ้าไม่เจอสดจริงนะครับกี้ก็ไม่เอามากินทุกคน อืม อันเนี้ยไซส์กำลังดีนะ หนึ่งคำหมดอ่ะ เปลือกกุ้ง เดี๋ยวก็มีคนบอกว่า กี้กินของสดบ่อยมาก อันนี้เป็นของสดในรอบ สองเดือนมั้งอืม แล้วก็เป็นกุ้งลายเสือในรอบปี จริงๆครับ แต่ขอบคุณทุกความห่วงใยอืม พี่ก็พยายามลดลดลงแล้วทุกคนอืม เท่าที่จะทำได้อืม สดน้ำจิ้มเนี่ยก็ เอาแต่พองามไม่เยอะไม่เยอะมันเป็นเสียงเฉยๆทุกคนจริงๆบางทีตักกินอย่างเงี้ยเยอะกว่าอีก อืมอยากกินอีกอ๋ออีกตัวหนึ่งได้ไหมทุกคนเนาะอืมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เพราะว่า จริงๆแล้วก็ ทำมาเยอะก็มันจะได้ดูน่าทานแต่ว่าจริงๆเราก็ควรกินสักแบบ สามสี่ตัวอย่างเงี้ยพอแล้วอืม กำลังอร่อยถ้าเกิดเกินนี้กี้ว่ามันมันเลี่ยนไปนิดนึงแต่ถ้าสามสี่ตัวนี่คือ อร่อยเลยอืม กุ้งลายเสือที่อร่อยที่สุดนะเป็นไซส์ประมาณเนี้ยประมาณ เอ่อ เกือบสิบตัวโลประมาณนี้ทุกคนอืมกำลังอร่อยครับหนึ่งคำหมด น้ำจิ้มอร่อย ไม่ได้ปั่นสูตรนี้มานานแล้ว เครื่องปั่นใหญ่มันจะปั่นละเอียด แล้วมันจะเข้ากัน หลังๆมาที่ก็ เอาสบายบางทีอันใหญ่มันเก็บอยู่ตู้ด้านบนอย่างเงี้ยทุกคน พี่ก็ใช้แบบ โถปั่นกระเทียมปั่นพริกอ่ะอืม มันก็ได้แหละแต่ว่า มันอาจจะไม่เข้าเครื่องเท่าอันใหญ่ เราทำทั้งหมดเก้าตัวนี้เรากินไปหกตัวเลยเหรอ อืม